พูดไม่ออกอ่ะมันจอฟ้าคอมพังอ่ะมันคือคำตอบในนั้นอยู่แล้วแหละ
จอฟ้าคอมพังเนี่ยไม่ใช่แล้วปวดหัวแทนพี่เอิร์ธเลยว่ะ
แต่ฝากเตือนน้องเขาเลยนะต่อให้เขาล้างเครื่องพี่บอกเลยไม่รอดนะ
พอรู้ชื่อเขาไหมครับ
ตอดจูซี่จุยซี่ครับ
ตอดกินซ่า
ถ้าผมเห็นว่าเขาสะบัดหัวจริงหรือว่าเป็นการเล่น
ไอเวอร์มานะมันจะอยู่คนนี้แต่มันเหม่อ
ฮัลโหลพี่เอิร์ธยังไงเนี่ย peak time แล้วพี่เขาตื่นยังเนี่ย
มึงใครเนี่ย
หลุยพี่หลุยได้ยินไหมได้ยินไหมหลุยพี่อันนี้หลุย
ว่า
ยังไงเนี่ยพี่ peak time แล้วเขาตื่นยังได้ยังไงบ้างได้เรื่องไงบ้างพี่
ยังไงนะ
ไอคนนั้นน่ะเขาตื่นยังเพราะมันนี่ก็ทุ่มครึ่งแล้วเวลาเช็คชื่อแล้วเนี่ย
เอง พูดยากเลย เอาจริงๆไหม
เอาแบบตรงๆเลยพี่เพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็เข้ามาช่วยพี่อ่ะพี่ก็พูดได้เลยเพราะถ้าสมมติจากพี่ยักษ์
พี่ไปถามคนที่มันรู้จัก คนนั้นไว้แล้วทีนี้ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า เอางี้พี่พูดไม่ออกอ่ะ
เอางี้พี่พูดมาเลยเดี๋ยวผมจะได้รู้ไงเราจะได้หาทางออกกันไง
สิ่งที่เจอ เฮียพูดไม่ออกหลุย
แหวน
แบบ มันไม่ได้บอกว่ามันใช้หรืออะไรนะเว้ยแต่ว่า มัน
กูไม่ได้
เฮียพูดไม่ออกกูจะร้องไห้ มันบอกว่ามันจอฟ้าคอมพังอ่ะกู มันคือคำตอบในนั้นอยู่แล้วแหละถ้า
งั้นไม่เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราไปคุยกันสภาดีกว่าพี่อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกันสภาดีกว่า
แบบพี่ก็ไม่รู้จะทำว่าไงครับว่าไง ในแก๊งไม่มีรถประมูลเลยครับ
โอเคพี่เดี๋ยวไปเจอกันสภาเลยพี่
อันนี้คุยเรื่องอะไรนะ
พี่ใครนะ
งอมแล้วเนี่ยพี่มีเรื่องเนี่ยพี่หาปืนเล่นไม่ได้เนี่ยแล้วแบบ
พี่เอิร์ธเจอสภาพี่เอิร์ธเจอสภาเดี๋ยวไปคุยสภาดีกว่าพี่มันจะได้แบบ
จะตีพี่ต่อหรอไม่เอา
ไม่ได้ตีไปคุยเรื่องนายกับนายกเลยดีกว่าถ้ามันหลักฐานมันออกมาชัดขนาดนี้แล้วแม่งบอกจอฟ้าคอมพังเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
เอง
จะว่าอย่างนี้เลย
เอางี้นะ
ไม่ไอ้ไงขออะไรพี่ ไอ้มันไอ้ปืนห้าใช่ไหมที่บอกจอฟ้าจอคอมพังอ่ะ
ใช่พี่มีแชทให้ดูนะเองจะดูไหมล่ะ
พี่ส่งแชทมาส่งมาในแชทเบอร์ผมนะ
ส่งตามมาได้ครับ
ส่งมาในนะ93ตัวแล้วก็0พี่ส่งมา ไม่ต้องปิดชื่อนะไม่ต้องปิดชื่อนะเพราะว่ารักษาสิทธิ์นี่ด้วย
พี่ว่ามันต้องปิดไว้หลุยมันคือการแขวนนะเพราะว่าพี่พูดตรงๆเลยนะเขามาช่วยพี่อ่ะพี่ก็ยังไม่รู้100%แต่ว่า
โอเคงั้นก็เดี๋ยวให้คนมาดูไปหาเองอ่ะ
มันโอกาสสูงแล้วแหละแต่ว่า
คนเขาคิดได้หมดแล้ว
พี่ก็แค่อยากจะ protect
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอสภาพี่เดี๋ยวไปเจอสภา โอเค
เอาแล้วงี้มันไม่กรณีเดียวกับไอเจเหรอใช่ไหม
เออ
เจขนาดเจมีหลักฐานหายแค่ช็อตเดียวเจยังโดนแดง
ก็แบบว่าหลักฐานไม่เพียงพอมันก็โดน
แต่พี่เอิร์ธ
มันมีแค่ช็อตเดียว
พี่เอิร์ธบอกว่าเขาไม่อยากพูดชื่อมันคือการแขวน
เอ้ยอย่าแขวนก็ได้อย่าแขวนไอ้รอมึงไอ้ส่งเงินแก๊งแล้วบ้างเอาไง
แบบไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจนะ
ใครจะมาส่งเงินแก๊งทีละคนทีละคนนะทีละคน
ส่งเงินฮัลโหลส่งเงินส่งเงิน
ใครไม่ส่งนะ
ส่งเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่
700,000 ป่ะ คนใหม่ล้านหนึ่งป่ะ
ไม่ถ้าเป็นพี่แป๊ะเพิ่มเป็น10 เท่า
กูบิด
ส่งเท่าไหร่ได้กดตังค์
ได้ เป็น โอเคเลข1807โอเค
เลขอะไรนะ
1807
700,000ใช่ไหม
ฟังเลยเย้ย
ใช่ครับ
ผมไม่ส่งนะพี่
โอ้ยกูละ
ผมส่งตอน airdrop
ปวดหัวแทนพี่เอิร์ธเลยว่ะ
ได้ร่วมมีที่ตอน airdrop ก็ได้
กูว่าแล้วไม่ลง Windows ใหม่ก็ต้องมีจอฟ้าไม่จอฟ้าก็ต้องมีคอมพังไม่คอมพังก็ต้องติดต่อไม่ได้
พี่อยากเก็บพี่อ๋อเก็บเลย
ไอ้เหี้ย พี่เอิร์ธเขาบอกว่าเขาบอกคอมพัง
ไปก่อนเนี่ย
ไม่มีหรอก
ไม่นะคอมพัง
เหี้ยแบบ
ยอมรับมาเลยดีกว่าถ้าจะพูดว่าคอมพังอะไอ้เหี้ย ที่กูคิดไว้อยู่แล้วนะคือหนึ่งเลยถ้าไม่มาลูกคอมพังก็ไม่มี overlay
ลองเด็กเราเด็กไอ้หลุยเราเด็กไอ้หลุย
รออะไรอะแต่หลักฐานชัดมันโดนแบนอยู่แล้ว
ไอสัตว์เอ้ยแม่งนักแข่งเก่า
กูอยากรู้เนี่ยว่าชื่ออะไรวะให้ เดี๋ยวขอไปคุยกับสภาก่อน
ก็สุดยอดแล้ว ยิงหัวทุกดอก
ไปคุยสดต่อตาเอิร์ธก็ได้เราจะได้
คุยแล้วแต่เอ้ยเขาก็ปวดหัวเขาบอกว่าที่เขาทำมาจากศูนย์นะเขาเติมแบบไปเป็นแสนๆน่ะเกือบล้านน่ะแล้วมาจากศูนย์กันหมดอ่ะเขาบอกว่าเขาก็ปวดหัว เขาบอกแก
เขาไม่รู้ไงว่าคนนี้ก็โปรไง
เออคือ ก็คือเขาเป็นคนที่ชอบแบบให้คนอื่นไปช่วยเล่นปืนให้แล้วไอ้เหี้ยนี่มันก็มาจากแบบ มันก็ไม่สมควรเล่นนะเว้ยเอาจริงๆคือ กูก็ไม่รู้ว่าใช่มันหรือเปล่าอะรอดูตอนประกาศแบนแล้วกัน
มันคือใครวะแบบไม่มีแบบเคยอยู่แก๊งเลยเหรอ
ถามพี่รออะปืน5โกอะ
คอมพังถู
เขาไม่เปลี่ยนจากล็อกหัวเป็นล็อกตัวมันจะได้เนียนวะว่า
ปืน5โก
ถ้าล็อกตัวพอเนี่ยล็อกหัวพอเลย
ล็อกตัวก็
แบบไม่เลยรถไงเดี๋ยวมันยิงชนรถไง
ล็อกตัวมันก็ล็อกมั่วดิครับลุง
เอาง่ายนะเดี๋ยวเราไม่ต้องไปรอคุยแล้วละเพราะว่ามาเวคอมพังเดี๋ยวต้องมีลงวิดีโอใหม่ซื้อคอมใหม่ มีแบบไอ้เหี้ยคอมผมพังเดี๋ยวผมต้องใช้ Windows ใหม่อะครับมันหา overlay ไม่ได้แล้วอะครับ ไปเลย
จอฟ้านี่คือเปิดไม่ติดเลยเหรอวะ
เจ้าฟ้า
ขอดูโค้ดได้ไหมจอฟ้า
ไม่กูงงว่าทำไมจอฟ้านั้นมันคือเปิดไม่ติดเลยเหรอ
ไม่รู้ก็เนี่ยก็เขาส่งแชทมาเนี่ย
เขามีวิดีโอแบบเปิดแล้วจอฟ้า
แต่กูมีคลิปตอนที่เหลือ7คน vs 21อะ
เอาง่ายๆนะส่งมาแค่ไอ้หน้าจอฟ้าจอฟ้าเคยจอฟ้าแล้ว0 ถึง 100ป่ะ
ไปปรับ XMP แล้วก็ปรับไฟมันก็จอฟ้าแล้วครับ
เออไอ้เหี้ยเรามันไม่ถ่ายให้ดูนะว่ายังไงอะไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแบบ รู้เลยอะแบบไม่รู้มันเหมือนไม่มีอะไรจะแถแล้วอะ
แปลกแปลกแปลกแต่ว่ามองได้เอาสงสัยได้เพราะว่าแปลกแปลกตรงที่ว่า
พี่ต้าครับพี่ต้าครับ
ไอ้ดอยว่าไงหลุย
ผมจะมาคุยเรื่องไอ้เนี่ยครับพี่ก็คือผม ZERA หรือ GAGEENANG ก็คือคุยกันมาหมดแล้วครับพี่ก็คือผมอ่ะนัดกระชับมิตรกับ ZERA ใช่ไหมครับ
ครับ
กระชับมิตรแบบกระชับมิตรของจริงเลยก็คือแบบพี่เขาอยากมาบอกผมก็อยากบอกพี่เขาแล้วทีเนี้ย ZERA ไปรับมือปืนมาจากอีกแก๊งหนึ่ง
ครับ
แล้วทีเนี้ยมือปืนคนนั้นอ่ะพี่จะอยากดู overlay ไหมเดี๋ยวผมให้ดู
อยากดู
แล้วทีเนี้ย ZERA ก็ปวดหัวเหมือนกันแบบที่เขาทำมาจากสูตรแล้วมาเสียเพราะคนเดียวคนนั้นคนเดียวเดี๋ยวผมส่งให้ดู
มันมีนะ
ที่เราเล่นกับ ZERA เมื่อวันก่อนเหรอ
อย่าเนียน
ชนะไม่มี
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เจอที่ไหนเจอใน fight หรือในไหน
ได้ส่งให้พี่ดูดีกว่า
น่าจะไม่ได้ปลดเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คแป๊บนึงขอเช็คแป๊บนึงเอ้ยเมื่อวานที่เราชี้มี protect ว่าเขาเล่น story บ้างเมื่อ
ไอ้ดอยไม่ได้เหรอ
วิ่งต่อเลยนะ
จำไม่ได้หนูเคยเจอได้วยเหรอ
ทำไมมี protect
มันก็เคยจะไปเข้าอาทิตย์หน้ามันอยู่ NTR
อ๋อใช่เหรอ
เออ
ไม่คือกู
ไปอยู่กับ
ตีหัว
อ๋อใช่เหรอ
เออเพื่อนลงมาทำลงมาอะไรวะ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
เออเมื่อมาซ้อมอะไรก็อยู่กับเรา
ได้หลังรีเลยรอบนี้ได้หลังรี
ตอนนี้มันก็อยู่กับพวกพี่เนี่ย
ของเราคน
ถึงแบบอยู่ด้วยเด็กกับเทอร์โบ
พี่ต้าครับพี่ผมส่งให้พี่แล้วครับพี่ก็คือ GAGEENANG กับโกโดนภาพเดียวกันเลยครับ ก็คือปืนยิงบนหัวครับพี่ก็คือล็อกหัว
เราได้ ticket หรือยัง
ยัง
ทางแก๊งเจ้าตัวว่าอย่างไรบ้าง
แก๊งไหนครับพี่
ZERA
ZERA ก็คือหัวแก๊งเขาทักไปถามมาแล้วครับเขาบอกว่าคอมพัง คนที่เล่นแบบ feel pro อะครับบอกคอมพังจอฟ้า
ticket เอาคลิป ticket ไปหน่อยได้ไหม
แล้วนะ
เดี๋ยวนายกตรวจเครื่องไม่ทัน
เนี่ย GAGEENANG ก็มาแล้วหลุย
โอเคเนี่ยเรียก GAGEENANG มาเลย
เอาถามมุมหลุยอะ
มุมผมคิดว่ามัน
ไม่ว่ากันชัวร์ไหมเนี่ย
ก็คือพี่ดูคลิปดีกว่าพี่
อ้าวมุมเอิร์ธว่าไงเอิร์ธยังไม่กล้าตัดสินถูกไหมหรือว่าเป็นเพราะเป็นน้อง
คือถ้าพูดยังไงดีอะพี่ผมเอาจริงๆอะผมก็ก่อนเข้าประเทศอะพี่หลุยก็พูดอันนี้พูดตรงๆเลยนะหลุยก็คุยกับผมในเทียร์นั่นแหละ
ครับ
มันก็ถามว่ามีมูลไหมมีมูลพี่แต่ว่าผม confirm ได้ไหมผมก็ไม่กล้า confirm หรอกเพราะว่าเขามาช่วย story ผมก็พยายามจะ protect คนที่เขามาช่วยแหละแต่ว่าจากหลักฐานอะไรอะมันเขาอะมันอาจจะเก่งหรือว่ายังไงก็ตามแหละผมไม่รู้แต่
ได้พี่
ก็ให้เป็นไปตามนั้นดีกว่าพี่
SMD จะยื่นเหรียญอะ
เหรียญซึ่งใส่เขา
ต้องทำไงให้รับเหรียญมาแล้วก็ประกาศเรียกเลยใช่ไหม
ยื่นเหรียญมาแล้วก็ประกาศเรียก
ผมว่าอันนี้ sensitive ไปคุยกันตรงอื่นก็ได้มั้งพี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เจประสานต่อเลยได้ไหม
ครับพี่
ให้เขา ticket อะไรให้เรียบร้อยก่อนไหม
ticket มีคน ticket มาแล้วพี่
โอเคไว้ก่อนที่เขาจะล้างเครื่องอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ผมบอกแต่ฝากเตือนน้องเลยนะต่อให้เขาล้างเครื่องพี่บอกเลยไม่รอดนะ
พอรู้ชื่อเขาไหมครับ
มันผิดวิสัยได้อยู่ดีถ้าล้างเครื่อง
มัน
ผมขอชื่อเขาได้ไหม
พี่มันไหนๆก็ตรงเนี้ยแล้วพี่มันก็ต้องคุยแล้วอะ
ก็หลุย <laughs> ยังไงดี
มันก็หน้าต่อหน้านายกแล้วพี่ผมก็ ไม่รู้ดิแล้วแต่พี่เลยอันนี้คือที่พี่อยากให้ผมขึ้นอะไรทุกอย่างคือผมก็ save พี่เหมือนกันอะวันนี้คือเหลือแค่พี่จะ save ตัวเองแล้วอะ คือ น้องพี่มาเล่นใส่ในแก๊งพี่พี่ก็ต้อง save เข้าประมาณไม่อย่า save เกินอะ
นั่นแหละแต่ที่มันส่งมามันก็
โอเคเครียด
นั่นแหละหลุยตามนั้นแหละ
ผมขอชื่อเขาได้ไหม
เขาบอกว่ามันพังตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานมันไม่รู้อะไรแล้วก็ส่งมาคือมีคนให้ไปช่วย
พี่นายกขอชื่อพี่เอิร์ธ
หลุยให้เลยดีกว่า <laughs> ให้ไม่ลงว่ะ
ให้เลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมให้เลยนะ
คนที่กาโร่กด ticket มาใช่ไหมครับ GAGEENANG
ไอพี่
คนเดียวกันแหละให้ GAGEENANG ส่งก็ได้
เดี๋ยวผมถามให้ครับ
ได้ครับได้
ฮัลโหล
แอดมินหน่อยว่าไงครับ
ticket อะไรครับนายกครับ
9045
เรื่องรถไหมครับหรือว่าเรื่องอะไร
โอเคพี่บอลไปก่อนก็ได้พี่น่าจะมาคนละเรื่อง
โอเค
โอ้ขำในขนาดนั้นพี่เอิร์ธ
ไม่เรานึกว่ามาเรื่องเดียวกัน ไม่นึกว่าเรื่องเดียวกันโทษทีพี่
ก็นี่พี่เจเล่พี่ ก็คือคนที่มาช่วย story อะครับช่วย story ชื่อตอจูซี่จุยซี่ครับตอจุยซี่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ ตอนไหน
ดูชื่อก่อน
ตอสกินซ่า
โอ้ย
เขามาช่วยจากแก๊งไหนอ่ะ
โอ้ยแก๊งไม่พูดได้ไหมครับพี่ผม
มาครับเอิร์ธอยู่ไหมครับ
ครับพี่
มาตรงนี้ผมชัดเจนให้เลยไม่ลำบากใจแอดมินแต่ว่าแอดมินตรวจสอบแต่ผมจะบอกเวสิ่งที่มันจะเป็นให้นะ
ครับผม
ถ้าเขามันจะจบเลยถ้าเขามีมุมเขา ถ้าผมเห็นว่าเขาสะบัดหัวจริงหรือว่าเป็นการเล่นที่เก่งจริงที่หรือว่าบังเอิญเข้าหัวอะไรเขาจะมีมุมเขาถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีมุมเขา อันเนี้ยเขาเข้าข่าย
คือที่มาสภานะครับพี่จริงๆหลุยอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้อยากมาแจ้งนายกพี่แต่ว่าคือปัญหามันคือแบบ ผมว่านัดหลุยไว้ตอน peak time ว่าเดี๋ยวถ้าตอส่งอ่ะเดี๋ยวผมจะขอ overlay อะไรมาให้ แล้วทีนี้ผมก็ตาม ผมไม่ได้รู้จักส่วนตัวกับตอสครับแต่ว่าน้องในแก๊งอ่ะรู้จักตอส เขาผมก็ให้น้องตามทีเนี้ย
ต๊อดติใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต๊อดติครับพี่ แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนแจ็คพอตแบบที่ผม สิ่งที่กลัวที่สุดอะพี่ต้าก็คือ น้องส่งมาว่า จอฟ้าตั้งแต่เมื่อวานอะ
จอฟ้ามันก็ยังมี overlay ได้
ใช่ผมก็บอกน้องว่า
เรามาลุ้น overlay เขากันว่า overlay เขาอะดูดหัวเขาจะคำว่าดูดไหมดูดก็คือ
ตอนเนี้ยพี่
ดูดก็คือเป้าดูดใส่หัววูบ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 อะอันนั้นชัด
คือตอนเนี้ยมันยังไม่ตื่นพี่แต่ว่า ก็แจ้งนายกไว้ก่อนนะครับว่ายังไงเพราะว่าทางหลุยกับ GAGEENANG เขาไม่โอเคในส่วนนี้
เจ แต่ว่าไฟนี้เองน่าจะต้องหาคนเล่นแล้วล่ะ เพราะยังไงเขาก็ไม่ตื่นดีป่ะ
คือผม
เจระงับไว้ลิ้นรอตรวจสอบก็ได้มั้ง
พี่ครับพี่
อันนี้ผม
ถ้าเขาไม่มีมุมเขามันก็หลีกเลี่ยงการตรวจสอบแล้วอ่ะ หรือว่าเดี๋ยวให้นุ่นลงไปดูอีกทีหนึ่งก็ได้ไปดูเครื่องอีกที
ครับพี่
ครับแต่เพื่อพี่ว่าถ้าเราเห็น overlay มุมเขาอ่ะถ้าเผื่อเขาใช้นะเป้ามันจะดูดปุ๊บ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 เลยแหละแต่ถ้าเขาไม่ได้ใช้ก็จะเห็นแหละว่าเขาเลื่อนไปเลื่อนไปบีหลุดบ้างอะไรบ้าง
โอเคครับพี่
ก็ดีพี่ก็
เดี๋ยวระงับไว้ลิ้นรอตรวจสอบก่อนนะครับสำหรับคนนี้น่าต้องหาคนเล่นแล้วนะหาคนแทนแล้วนะ
ผมเอาชื่อให้เจดิ
กด ticket มาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
คือ ถ้าเขาไม่ได้อยู่แก๊งผมตั้งแต่แรกอะพี่ผมยืมตัวเขามา
อ๋อไม่เป็นไรก็เอานี้เอาออกยัง
ออกตั้งแต่จบ story เลยพี่
อ๋อหาคนเข้าใหม่มีกระบอกใหม่แทนนะไปพุดดิ้งยิงหัวเหมือนกันคนนี้แต่หัวล่างนะ
ประกาศหาปืนให้ได้ไหมพี่พอดี แต่ละแก๊งไม่มี story หมดเลยพอดีขาดปืนเล่นแล้วนี่
อ้าวดิ้งไปขาดปืนดิ้ง
อะไรนะ
เราก็ทยอย
ตีวันนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวถ้ากลับมา
ไม่ไอซิมเนี่ยก็ไม่ติดต่อไม่ได้ในซิม maybe 2เนี่ยไอแหนมเนี่ย
ซิมหลับบีทู
ไม่เดี๋ยวกูโทรให้
ไอแหนมหลับไอแหนมอ่ะ
ไม่หรือมันบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนถ้ามันบอกแล้วมึงก็เอาออกไปเลยถ้ามันโดนไม่อยากเลยรอเพื่อน
ไม่ขาดสองนะ
ไม่ดีหรอก
ไม่ซิมมาคือมันจะตัดปัญหาเว้ย กูไม่อยากพูดตรงนี้แต่ว่าคือมันกูก็คุยกับมันไปแล้วมันก็เข้าใจแล้ว
อยู่น้องเขามาบอกว่ามันจะทำไง
กูก็บอกไปแล้วว่านั่นมันไม่ใช่ทางออกมัน ก็เล่นนั่นแหละ แต่แค่แบบเตือนมันแค่แบบ คิดไปหน่อยอ่ะ
ไม่กูไม่ชอบมันที่มันพูดอย่างนั้นเต็มเลย
ลองดูถ้ามันไม่ปรับตัวก็ตามนั้น
แหนมขึ้นมาแหนม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เคยให้ใครใช้ของฟ้าที่ก็ที่แพ้ไปก็ไม่
นี่เมื่อเช้าว่ามันไม่ค่อยอยากเล่นที่นี่นะ
แดนขาดหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเมื่อกี้ใครบอกปั๊มหอยวะ
หอยขาดสองเนี่ยผมกำลังไป
น้าแดนขาดหนึ่งนะ
อย่าคิดมากไปเตรียมตัวเล่นก่อนเถอะ
พี่มันคิดอยู่แล้วพี่ตั้งใจทำแต่แบบ มีถ้ามันเสียจริงๆนะมันก็งอมอ่ะ
ชิวพี่เตอร์
อย่าคิดมากอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ไหนว่าแม่ขอนัว
คนที่คิดมากต้องเป็นคนนั้นนะ
คนไม่ครบเลยเหรอ
อะไรพี่เนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนี่ยใจมันอยากเล่นกันเนี่ยกำลังปลุกกันอยู่เนี่ยหลับไปสองเนี่ยตอนนี้กำลังปลุกอยู่
ได้เพื่อนได้
เราไปหนึ่งได้ปะล่ะ
โอเวอร์ขาดสามใครปะ
แม่ลองคุยกับพี่ต้าไว้ก่อนแม่ว่าถ้าสมมติ
ไอ้อ้วนไปเล่นปืนเจล่าไปอ้วนมาปืนพี่ไป
ค่อยแข่งก็ได้หรือว่าคุยก่อนเผื่อแบบเดี๋ยวเต็มอ่ะ พี่กลัวแบบ
กูอยากมีกับ GAGEENANG ว่ะ
อ่ะพี่คุยกับพี่ต้าไปดิ
พี่ต้าครับคุยไปก่อนได้ไหมถ้าสมมติหลุยคนครบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเล่นกับหลุยหลังลีได้ไหมครับเต็ม
ได้หลังลีไม่เต็ม
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
แต่ว่าไอ้ก่อนลีเต็มไปแล้ว
โอเคครับ
นะครับพี่
ทะเลาะกันเวลาอื่นเขาบอก
ใครประกาศอ่ะพี่ต้าพี่ประกาศเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องใจกูไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไปทะเลาะกันเวลาอื่นนะครับ
เหี้ยรถประมูลนะเว้ย
เอ็มปอไอ้เหี้ย
ไหนโอเวอร์อยู่ไหนอ่ะ
เจอของจริง
ร้านกลางร้านกลางไม่พอร้านกลางมาร้านกลางมาร้านกลาง
โคตรเยอะ
เลย
จะก่อนรีถึงครึ่งเต็มแล้วนะครับไปทะเลาะกันเวลาอื่น
เฮียเอ้ยแม่งกูไม่กล้าตีอ่ะแก๊งใหญ่เลยว่ะตอนนั้นกูกลัวเลย
ถ้าเล่นต้องเล่นหลังลี
เฮียแม่งมีแต่มือปืนมีนายว่ะ
เอาเซร่าอีกรอบนึงละ
พอแล้วนะครับคนดูผมจะไม่ตีแก๊งไหนแล้วนะครับ
เร็วมาเร็ว
เซร่าอีกรอบไหม
ผมรู้ว่ามาจากแก๊งไหนผมก็กลัวแล้วตอนนี้
มันหนึ่งมา
เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้รอไปไหนรอ
งอมว่ะ
ตรงนี้เลยมาจอดตรงนี้จอดตรงกลัว
เออเดี๋ยวกูเราไม่ต้อง
Gosh damn อยากเห็นคลิปโหยผมไม่อยากเปิดแล้วผมพอแล้วผมแค่แบบไอ้เหี้ยแก๊งเราโดนอะไรมาอย่างงี้ผมเปิดรอบเดียวพอผมรู้เรื่องอยู่ผมไม่ไอ้เหี้ย
King of Dog
ถ้ากลับกันอะไอ้เหี้ยแก๊งกูไปยิงใส่แก๊งมึงเงี้ยมึงก็ไม่อยู่นิ่งหรอก
ใครอะเมฆ
ถูกปะล่ะผมเปิดรอบเดียวพอผมไม่นั่งมานั่งมาย้ำอะไรไร้สาระหรอกไอ้เหี้ยรอบเดียวคือรอบเดียวเหี้ยมึงมาทำใส่แก๊งพวกกูอย่างนี้แก๊งไหนจะทำใส่แก๊ง GAGEENANG อีกพอรอบเดียวคือรอบเดียวครับ
เราเจอสีส้มๆสีส้มๆ
ส้มป่ะส้มเอ็มชนแล้วเขามีคนเดียว
คนอ่ะ
ส้มมา
เขามีหลายคนนะพี่
เดียวอ่ะนะ
ส้มไหนมันมีส้มข้างบน
สรุปก็คือสรุปให้ง่ายเลยนะครับ สรุปให้ง่ายเลยนะอันนี้ก็คือคนไหนติ่งไหนจากติ่งไหนก็คือสรุปให้ง่ายนะครับก็คือตื่นขึ้นมา GAGEENANG โดนยิงแบบโดนหัวโดนยิงแบบในไฟแบบแทบไม่ได้ลุกแบบก็คืออ่ะก็คือโดนล็อกอ่ะก็คือมันล็อกยิงอ่ะ feel แบบอ่ะถ้าพูดขอพูดหยาบๆนะก็คือมันโดนล็อกยิงแล้วทีนี้พวกผมก็เลยมาเปิดดูมุมพวกผมเมื่อวานผมก็เถียงกันเองว่าทำไมปืนเราเล่นกันอย่างนี้ใน fight โดนยิงกูก็ยิงให้นะเว้ยใน fight ก็เถียงกันจากนั้นก็ไปย้อนดู overlay แต่ละคนก็คือเป็นตามที่ผมเปิดในรูปไปเลยแล้วทีนี้ผมก็แค่ตอนแรกผมยังไม่ได้คุยกับพี่เอิร์ธนะตอนแรกผมก็แค่งอมกับพี่เอิร์ธว่าเออเราเล่นกระชับมิตรกันเนี่ยทำไมเราต้องมาเล่นโปรใส่กันหรือแบบว่าอะไรกันอย่างนี้ไม่เชิงนั้นหรอกกระชับมิตรหรืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยเออถ้าเป็นมุมที่คนโดนทำอ่ะมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วแหละถูกปะล่ะผมก็เลยทักไปบอกพี่เอิร์ธตรงๆคุยกันทีนี้พี่เอิร์ธก็บอกว่าคนเนี้ยเขามาเพิ่งช่วย story น้องเพราะว่าปกติพี่เอิร์ธเวลามี story อ่ะเขาชอบเอาคนมาช่วยเล่นปืนอันนี้ผมก็อ่ะก็เห็นเพราะเขาก็มาชวนพวกผมไปเล่นอยู่เหมือนกัน ก็คือนั่นแหละพี่เอิร์ธก็คือเอามือปืนคนเนี้ยมาช่วยเล่น ก็คือคนไม่พอนั่นแหละก็เอามาเล่นปืนเพราะเขาก็เป็นปืน5โกด้วยคนนั้นอะ ที่โดนปลดบริษัทไปอะ แล้วทีเนี้ยผมกะจะไม่ขึ้นโกแล้ว แต่พี่เอิร์ธอะเขางอมเขากลัวคนในเมืองหรือ คนอื่นมองเข้ามาว่าแก๊งเขาเล่นโปรผมก็เลยบอกว่ามีทางเดียวเดี๋ยวผมมาขึ้นโกแล้วพี่ก็อธิบายมุมพี่นะ แต่ก็ตามที่เห็นภาพเลยครับ ผมก็ต้อง save พวกผมพี่เอิร์ธก็ต้อง save ของคนพี่เอิร์ธแต่ละคนก็ต้อง save แต่ละของคนแต่ละ ตัวเองเถอะ มันไม่มี ไม่รู้ดิแล้วแต่คนจะมองครับผมโดนกันมาอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้โดนแค่แก๊งผมไง GAGEENANG ก็โดนอีก
ไม่เคลียร์มีแต่เด็ดปีก
ในเลน วาเลน
พี่แวน
กูไม่ได้อะไรนะแต่ว่า เซเว่นอะ เซเว่น มันหาซ้อมต่อเลยนะมันมั่นใจจัดเลยนะ
แล้วพออันนี้ก็คือพอผมก็เลยนัดคุยกับพี่เอิร์ธว่าเดี๋ยว1 ทุ่มอ่ะรอคนนั้นอ่ะตื่นนะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมก็ ใจเย็นอยู่แหละก็ ชิวๆไงมัน story มันกระชับมิตรอะแบบ เผื่อแบบตื่นขึ้นมาเขาอาจจะมีมุมเขาที่แบบ ฟุกยิงหัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาถึง1 ทุ่มปุ๊บพี่เอิร์ธทักมาโทรมางอมเลยหลุยพี่แบบ พี่พูดไม่ออกว่ะพี่ขอโทษแบบเขางอมเลยอะ งอมอะแล้วเขาส่งคำนี้มาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าผมอะเป็นพี่เอิร์ธไอ้เหี้ยเอาไงเดี๋ยวเนี่ยกูก็งอมเหมือนกันอะ ส่งมาอย่างเงี้ย เป็นใครใครก็งอมโทรมาเนี่ยผมก็เลยอ่ะ ได้งั้นไปคุยสภาเลยจบ เพราะว่าก็ รอวันนี้มันก็ไม่ไหวแล้วอะ มันก็เป็นคำที่ผมคิดไว้ในหัวแล้วไม่ลง Windows ใหม่ก็คอมพังไม่คอมพังก็เดี๋ยวคอมหายฟ้าเนี่ยก็จะใช้คำพูดว่า คอมมันพังก็เลยลง Windows ใหม่ มันเปิดไม่ติดก็มีอยู่แค่นี้แหละ เหลืออย่างเดียวอ่ะเขาเอาหลักฐานมาให้พวกผมดูอ่ะ ว่าแบบว่าการเล่นเขาเป็นยังไงอ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะ